ราคาบิตคอยน์ทำ New High ใหม่ หลังจาก อี ที เอฟ Bitcoin จัดตั้งขึ้นมา แล้วเข้าเทรดในตลาดหุ้น New York ETF Bitcoin คืออะไร ทำไมทำให้ Bitcoin ราคาพุ่งขนาดนี้ เรามาทำความรู้จัก ETF Bitcoin กับพี่ลีสุจารีจันทร์สว่าง ซี อี โอ Wealth Republic กันครับ พี่ลีครับ ราคา Bitcoin พุ่งสูงขึ้นมากเลยนะครับ พี่ลีรู้ไหมครับว่ามีปัจจัยอะไรมาสนับสนุนครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องดังเลยนะคะ ที่บิตคอยน์เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ น้องเชค ถ้าจำได้เนี่ย อยู่ๆมันก็ทะลุขึ้นมาที่ หกหมื่นสองพัน นะคะ ก็เหนือห้า เหนือ หกหมื่น ขึ้นมานะคะ หกหมื่นสองพัน ในวันนั้นก็ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ยังขึ้นต่อเนื่องมาจนวันที่ ยี่สิบ พวกเราก็ตื่นเต้นกันนะคะ เพราะว่ามาทะลุ New High คือ บิตคอยน์ เนี่ยเคย New High เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ เหนือ
ครับ
หกหมื่นหกพัน แต่พอมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาเนี่ย ก็คืออยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เท่ากับว่าเป็นการทะลุ New High ของ บิตคอยน์ เลยนะคะ ก็สาเหตุก็มาจากกองทุน อี ที เอฟ กองแรกของ บิตคอยน์ ที่ไปเข้าเทรดในตลาดนี่แหละค่ะ
แล้วกอง อี ที เอฟ กองแรกที่เทรดในตลาด New York ครับ มีที่มาที่ไปแล้วน่าสนใจยังไงบ้างเหรอครับ
ค่ะ กองนี้นะคะ น้องเช็คเป็นของบริษัทชื่อ ProShare ค่ะ เป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการสัญชาติสหรัฐนะคะ ก็กองนี้เนี่ยจะทาง ProShare เขาบอกว่ายื่นขออนุมัติจากทางหน่วยงานกำกับดูแลมาหลายปีแล้วก็เพิ่งได้รับอนุมัติเมื่อวันที่
อืมครับ
สิบห้า ตุลาคมนี่นะคะ เลยเป็นผลทำให้
อืม
ราคาบิตคอยน์หลังจากทราบข่าวว่ากองนี้ได้รับการอนุมัติจากทางการนะคะ เลยทำให้ราคาบิตคอยน์สูงขึ้นนะคะ แล้วกองนี้ก็เข้ามาเทรดที่ตลาดหลักทรัพย์ New York ในวันที่ สิบเก้า นี้เองค่ะ ก็เลยเป็นปัจจัยหนุนทำให้บิตคอยน์ราคาสูงขึ้นนะคะ
อืม
เพราะว่านักลงทุนที่ลงทุนในบิตคอยน์ก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้นเนาะ เพราะว่าเดิมเนี่ยการลงทุนพวกนี้ถ้ามีการลงทุนโดยนักลงทุนบุคคลเนี่ยความน่าเชื่อถือก็อาจจะมีไม่เท่ากับการที่มีสถาบันเข้ามาลงทุน
ครับ
แล้วก็มีหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐเนี่ยให้การอนุมัติด้วย
อืม
เท่ากับว่าตัวบิตคอยน์ก็เหมือนเป็นทรัพย์สินที่ได้รับการอนุมัติ ได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะ
อืมครับ
เลยทำให้การที่กองนี้เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ New York เนี่ยเลยเป็นข่าวดีสำหรับการลงทุนในบิตคอยน์เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ก็เหตุนี้เองนะครับที่เป็นปัจจัยสนับสนุนให้ราคาบิตคอยน์ทะลุขึ้นทำ New High พี่ลีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ากองนี้ชื่ออะไรและทำการซื้อขายได้อย่างไรครับ
ค่ะ กองนี้นะคะ ก็ชื่อก็เหมือนคนที่บริหารจัดการ แล้วคนจัดตั้งกองทุนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าคนที่จัดตั้งชื่อ ProShare งั้นกองก็ชื่อ
อืมครับ
ProShare นะคะ เอ่อ ชื่อเต็มของเขาก็คือ ProShare Bitcoin Strategy อี ที เอฟ นะคะ ก็เป็นกอง อี ที เอฟ กองหนึ่ง แต่ที่ลักษณะของกองเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เป็น เอ่อ อี ที เอฟ ที่เป็น Spot นะคะ เป็น อี ที เอฟ ที่อิงกับสัญญาล่วงหน้าของ Bitcoin นะคะ เพราะฉะนั้น อี ที เอฟ ลักษณะนี้เนี่ยถ้าเราไปเชื่อมโยงกับในส่วนของ เอ่อ ทองนะคะ หรือว่าน้ำมันเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะ คือกองทองกองน้ำมันก็จะไปเทรดกับสัญญาล่วงหน้านะคะอันนี้ก็เป็น
อืมครับ
Bitcoin ที่ไปอ้างอิงกับสัญ- เอ่อ ราคาล่วงหน้าของ Bitcoin ค่ะ กองนี้พอเข้าไปจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะคะ นักลงทุนที่สามารถเข้าถึงกอง อี ที เอฟ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยค่ะน้องเช็ค
อืมครับ
ก็เหมือนหุ้นตัวหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้นักลงทุนไทยอย่างเราเนี่ย ถ้าเราเข้าไปซื้อเราก็ต้องไปเปิดบัญชีของแพลตฟอร์มต่างประเทศ หรือว่าไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่สามารถที่จะไปเทรดหุ้นต่างประเทศได้นะคะ ถ้าเราเทรดหุ้นต่างประเทศได้ ก็หมายความว่าเราก็สามารถที่จะเทรด อี ที เอฟ ต่างประเทศได้เช่นกัน
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการไปลงทุนโดยตรงนะคะ
ครับ
สำหรับนักลงทุนที่มีความรู้นะคะ แต่สำหรับ เอ่อ นักลงทุนที่ เอ่อ อยากจะลงในลักษณะของเป็นกองทุนรวมในประเทศไทยเนี่ย เราก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะว่าให้มีทางบลจ.ไทยเนี่ยเอามาตั้งกองประเภทนี้
อืมครับ
แล้วก็เอาไปลงในกองนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
นะคะ แต่ทางนี้เนี่ยกองไทยเนี่ยเวลาที่เข้ามาลงทุนในขายหรือว่าจดทะเบียนในไทยเนี่ยก็ต้องผ่านทางกลต.เราเช่นกัน
พี่ลีครับและสำหรับคนที่อยากจะเลือกลงทุนตรงเองอะครับพี่ลีมีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
ค่ะ คนที่ลงบิตคอยน์เองนะคะ ช่วงนี้เราก็มีนักลงทุนถามเข้ามา
ครับ
น้องเชคก็ได้รับ
ใช่ครับ
เอ่อข้อมูลจากนักลงทุนนะคะ ว่ามีการไปลงทุนตรงเอง แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับ เอ่อการอนุมัติเป็นทางการหรือเปล่านะคะ ก็คือพูดง่ายๆ แพลตฟอร์มที่เราเข้าไปเทรดเนี่ย มันมีเยอะแยะมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราก่อนที่เราจะเข้าไปเทรดในแพลตฟอร์มไหนเนี่ย
ครับ
เราต้องเข้าไปศึกษานิดนึงนะคะว่า
ใช่ครับ
โดยเฉพาะที่เป็นแพลตฟอร์มต่างประเทศที่ทางกลต.บ้านเราเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เข้าไปดูแลทั่วถึงตรงนั้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบดูแลเงินของเราเองเนาะ
ครับ ครับ
ว่าตัวแพลตฟอร์มนั้น เอ่อ มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ อย่างแพลตฟอร์มที่เป็นระดับโลก อย่าง เอ่อ Binance หรือว่า Coinbase เนี่ย พวกนี้เนี่ยเขาก็จะจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความน่าเชื่อถือ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าเป็นบริษัทอะไรที่เราไม่สามารถตรวจสอบที่ไปที่มาได้ อันนี้ก็คือมันจะมีความเสี่ยงที่เงินต้นเราจะสูญเลยนะคะ
ครับ ครับ
ทั้งเงินต้นทั้งผลตอบแทนทุกอย่างเลย
เพราะว่ามีปัญหาการถอนเงินครับ ถอนเงินไม่ได้
ใช่เราเจอปัญหาว่าลูกค้าถ้าจะถอนเงินเนี่ยจะต้องมาจ่ายภาษี
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน หรือว่าเอ่อพอเราบอกให้เราเอาเงินฝากฝากเข้าไป พอมัน หกหมื่น ปุ๊บเนี่ยเราอยากจะขายเขาบอกว่าเราต้องจ่ายภาษีให้เขาก่อน
อืม
ซึ่งอันนั้นเนี่ยในแพลตฟอร์มต่างๆ มันไม่มีแบบนี้นะ
ฟังดูไม่ใช่เลยนะครับ
มันไม่ใช่แล้วค่ะ คือการโกงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็สำหรับนักลงทุนที่จะไปเทรดเองนี่ต้องระมัดระวังอย่างมาก ฉะนั้นเราถึงได้แนะนำว่าเอ่อการลงทุนประเภทนี้เนี่ยอย่าใช้เงินเยอะนะคะ
ครับ
ถ้าเรายังไม่ไม่มั่นใจเนี่ยใช้เงินน้อยก่อน แล้วก็เอ่อเช็คข้อมูลให้ดีค่ะอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
อันนี้ไม่รวมถึงเงินต้นเราอาจจะมีการขาดทุนได้อยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงประเภทหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการลงทุนก็ให้มีความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ
ครับ ครับ
นักลงทุนไทยเรานะคะก็มีความรู้ในเรื่องของการลงทุนในบิตคอยน์ก็ไม่น้อยหน้าของนักลงทุนทั่วโลกนะคะ
ครับ
เพราะว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยหลายๆแพลตฟอร์มนะคะที่เราสามารถที่จะลงทุนในบิตคอยน์ได้ หรือว่าเงินเหรียญดิจิตอลต่างๆได้นะคะ ก็มีที่เรานิยมกันก็จะมี Bitkub ใช่ไหมคะก่อตั้งมาปี
ครับ
หกหนึ่ง นะคะ ก็ก็มีเอ่อ Binance ก็เป็นสัญชาติของทางฝั่งของอเมริกานะคะ เจ้าของเป็นคนจีนนะ
ครับ
ทาง Binance เนี่ย เอ่อ Satang Pro นะคะ ก็เป็นสัญชาติไทยนะคะ ก่อตั้งปี หกสิบ แล้วก็หัวปี้ ก่อตั้งปี ห้าหก นะคะ Bitazza ก่อตั้งปี หกสอง Zipmex ก่อตั้งปี หกหนึ่ง ก็คือตัวแพลตฟอร์มเหล่านี้ส่วนมากก็จะเป็นแพลตฟอร์มใหม่ๆนะคะ ที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับความนิยมเมื่อปี หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง มานี่เองนะคะ
ครับ
ถ้าเอ่อเทียบกับแพลตฟอร์มเอ่อที่เป็น global platform นะคะ ที่ไปทั่วโลกอย่าง Binance แล้วเนี่ยคนไทยก็จะรู้สึกอุ่นใจมากกว่า ถ้าจะมาลงทุนในแพลตฟอร์มของคนไทยที่มีทางกลต.เป็นหน่วยงานกำกับดูแลของไทยนะคะ แต่เอ่ออย่างของ Binance เองเนี่ยเขาก็เพิ่งมีเอ่อประเด็นในเรื่องที่ว่าทางกลต.ออกมาบอกว่ายังไม่ได้ขออนุญาตจากกลต.เพราะฉะนั้นคนที่เทรดกับ
ครับ
Binance เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอ่อแพลตฟอร์มที่ทางกลต.เนี่ยยังไม่ได้ให้อนุญาตในการเข้ามาทำการซื้อขายในประเทศไทยนะคะ แต่ทีนี้ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะมีค่า fee มาเกี่ยวข้องนะคะน้องเชค
อืม ครับ
เพราะว่าเอ่อการลงทุนในพวกนี้อย่างเอ่อค่าธรรมเนียมการเทรดของ Bitkub ก็ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการเทรดของ Binance ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Satang Pro ก็ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ถึง ศูนย์จุดสอง สอง แล้วก็หัวปี้ก็ ศูนย์จุดสองห้า Bitazza ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ Zipmex ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เราก็ต้องดูเรื่องค่าฟรีประกอบด้วย แล้วก็ความรู้ความเข้าใจของการลงทุนในเรื่องของการไปลงทุนตรงด้วย แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มที่เข้าไปทำการซื้อขายเนี่ยต้องเป็นแพลตฟอร์มที่เราอุ่นใจเราสบายใจที่เราสามารถเข้าไปลงทุนได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับมีนักลงทุนหลายคนที่เข้าไปซื้อบิตคอยน์โดยตรงอยู่แล้วนะครับ แล้วพี่ลีครับ ถ้าซื้อผ่าน อี ที เอฟ มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างเหรอครับ
ของ อี ที เอฟ เนี่ยมันก็คือเป็นกองทุนประเภทหนึ่ง แล้วก็กองทุนประเภทนี้เนี่ยมันก็ต้องถูกจัดตั้งขึ้นมาตามที่หน่วยงานกำกับดูแลเขากำหนดไว้ แล้วก็ต้องได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการถึงจะเอามาขายกับประชาชนทั่วไป ทีนี้กองทุน อี ที เอฟ อย่างที่เราทราบอ่ะ เอ่อ ค่าธรรมเนียมมันจะถูก
อืม
ทีนี้ถ้าการลงทุนผ่านกองทุนเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องมือที่ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น
อืม
แล้วก็มีความคล่องตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ เอ่อ เริ่มต้นนะคะ แล้วอยากเข้าไปลงทุนก็ ก็การลงทุนใน อี ที เอฟ ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อุ่นใจสบายใจกว่าการที่เลือกเข้าไปซื้อเองใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะมีผู้จัดการกองทุนดูแลอยู่อะค่ะ
อืมครับ
ก็อันเนี้ยก็เป็นข้อดีของการลงทุนใน อี ที เอฟ อะค่ะ
แล้วราคาบิตคอยน์ขึ้นสูงแบบนี้ครับ นักลงทุนระดับโลกมีความคิดเห็นต่อบิตคอยน์อย่างไรบ้างเหรอครับ
ค่ะ นักลงทุนระดับโลกนะคะ เราต้องไปที่จอร์จ โซรอส เป็นคนแรกเลยค่ะ เพราะว่าเป็น เอ่อ คนหนึ่งที่ทำให้บิตคอยน์
ครับ
มีราคาพุ่งสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าจอร์จ โซรอส เนี่ยได้เข้าไปลงทุนในบิตคอยน์ด้วยค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ถ้าเราไปที่นักลงทุนสถาบันอย่าง เอ่อ เคที่วูด นะคะเคที่วูด
ครับ
เนี่ยก็กำลังอยู่ในระหว่างการยื่นขออนุมัติตั้ง อี ที เอฟ Bitcoin อยู่นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราก็นอกจากกองแรกที่เป็นของ เอ่อ ProShares แล้วเนี่ยนะคะ เราก็คงมีโอกาสได้ลงทุนใน อี ที เอฟ Bitcoin อีกจากอีกหลายๆเจ้านะคะ แล้วก็ เคที่วูด ก็ยังมองมีมุมมองต่อราคา Bitcoin ว่าจะไปถึง ห้าแสน เหรียญเลยค่ะ น้องเชง
ครับ
ก็ค่อนข้างเป็นราคาที่ขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะแสดงว่า
ครับ
เอ่อ มีความมั่นใจค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้เรามาดูอีก เอ่อ รายหนึ่งนะคะ ก็คือ เรดาริโอ นะคะ
อืมครับ
เอ่อ ของคนนี้เขาพูดถึง สาม ข้อดี แล้วก็ สาม ข้อด้อยของ เอ่อ Bitcoin ซึ่งเขาให้ความเห็นไว้ค่อนข้างที่จะรอบด้านนะคะ
อืม ครับ
ในส่วนของ เรดาริโอ นะคะ ข้อดีที่เขามองของ Bitcoin คือเขามองว่ามันเป็นนวัตกรรมทางการเงิน
ครับ
สังเกตไหมคะว่า เอ่อ ทุกๆ ห้า ปี สิบ ปี โลกของเราก็จะมีนวัตกรรมทางการเงินเกิดขึ้น Bitcoin ก็เป็นนวัตกรรมทางการเงินที่ทำให้นักลงทุนรุ่นใหม่เข้าถึง
ครับ
แล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เอ่อ เรดาริโอ ให้ความเห็นกับ เอ่อ ในฐานะของ Bitcoin ในส่วนที่เป็นข้อดีนะคะ ข้อสองก็คือในเรื่องของ privacy ความเป็นส่วนตัวนะคะ เวลาเรามีบิตคอยน์เราสามารถที่จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนที่มันรักษาความเป็นส่วนตัวของเราของของบิตคอยน์นะคะ
ครับ
อันที่สามมันก็คือเป็นเครื่องรักษามูลค่า เพราะว่าอย่างหลายๆแห่งหลายๆที่ในโลกนี้เนี่ยมันก็จะมีความไม่ปลอดภัยของการเก็บเงินที่เป็นเงิน fiat
ครับ
เงินแบบดั้งเดิมนะคะ การที่เก็บไว้ในบิตคอยน์เนี่ยมันก็เป็นเครื่องรักษามูลค่าความมั่งคั่งของเราได้ โดยที่เรารู้สึกอุ่นใจและสบายใจ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางเรดาริโอเขาเห็นข้อดีของบิตคอยน์นะคะ ส่วนที่ข้อเสียเนี่ยเขาก็มองไว้สามข้อ
ครับ
อันนี้เราก็ฟังไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะที่คนเขาบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยเขาออกมาเนี่ยมีมีจำกัด
ครับ
แต่เอาเข้าจริงเขาบอกว่ามันไม่ได้จำกัดหรอก เพราะว่ามันก็จะมีเหรียญอื่นๆที่ออกมาแข่งกับบิตคอยน์เพราะฉะนั้นในส่วนของตัว supply ของบิตคอยน์เองเนี่ยมันมีคู่แข่งที่มาทำให้ความน่าสนใจมันอาจจะลดลงก็ได้
ครับ
ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งนักลงทุนไปหันไปหาเหรียญประเภทอื่นๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าตัวอุปทานมันไม่จำกัด มันมีจำกัดหรือไม่จำกัดอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องดูกันไปอีกนะคะ
อืม ครับ
นะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของความปลอดภัย หลายๆคนบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยบล็อกเชนเนี่ยปลอดภัย น้องเช็คว่าปลอดภัยจริงไหม
ก็ปลอดภัยนะครับ มีแต่เอ่อนักลงทุนเองเนี่ยนะครับที่ทำให้ไม่ปลอดภัย
ใช่ไหมคะแต่เราก็มีข่าวเรื่องเอ่อโดนแฮ็กนะ
ครับ การแฮ็กใช่ครับใช่
คำว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนปลอดภัยยังไงมันก็จะมีคนที่อยากพยายามที่จะมาเอาเงินของคนอื่น <laughs> นะคะ
ครับ
ก็มันก็ยังมีความไม่ปลอดภัยอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ ก็ไอ้เรื่องนี้เราก็ต้องดูกันไปยาวๆเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วมันก็มีคนเก่งคนเก่งเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็ความปลอดภัยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ท้าทายของ บิตคอยน์ เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเอ่อสังเกตดูว่าทุกครั้งที่รัฐบาลของประเทศต่างๆเนี่ยออกมาควบคุมในเรื่อง บิตคอยน์ เนี่ยหรือว่าเงินดิจิตอลต่างๆเนี่ยก็ราคามันก็จะกระทบอย่างรุนแรง
ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับสำหรับกอง Bitcoin อี ที เอฟ กองใหม่นะครับที่เพิ่งจดทะเบียนไป แต่สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่อยากจะลงทุนในกอง อี ที เอฟ นะครับอดใจรอนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่มีการจัดตั้งในไทยเลยนะครับ แต่ถ้ามีการจัดตั้งเมื่อไหร่เช็คจะรีบมาอัปเดตพี่ๆนักลงทุนทุกคนครับส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ลีมากนะครับ พี่ๆคนไหนที่สนใจกองทุนด้านอื่นนะครับ สามารถแอดไลน์มาคุยกับ Wealth Republic ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ